ครับ โอ้โห มาดูปูลม ตัวเล็กๆ เยอะเลย ว้าว เพียบเลย อื้อหือ เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห นี่เป็นฝูงเลยครับ โอ้โห จะไปไหนกันลูก อื้อหือ บรรยากาศ เยอะมากเลย โอ้โห นี่เยอะมาก นี่เยอะมาก อันนี้ฝูงใหญ่เลย โอ้โห โทษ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 เพิ่งเคยเห็น ว้าว สวยงามมากเลย เพียบเลยครับ ตัวเล็กๆ เป็นฝูงเลยครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เป็นลานหินสวยงามมากเลย หาดแม่พิมพ์ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยวันนี้ โอ้ มี สุนัขด้วย วิ่งมาหอมไม่รู้จักกันเลย นำเที่ยวเหรอลูก นำเที่ยวเหรอ โอ้ปูลมเยอะเลย โอ้เยอะมากเยอะมาก อีกตัวหนึ่ง หาเที่ยวเหรอลูก ครับก็ได้บรรยากาศ วิวสวย โอ้มีนกด้วยตัวหนึ่ง นกอะไรเนาะไปแล้ว ลานหินลานหิน โอ้มีหอยนางรม นะครับ วิวสวยๆ ครับขอบคุณการรับชมครับเจอคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ